สวัสดีครับ ช่องน้องใหม่แกะกล่องครับ หลวงกิจ Channel ครับ หลวงกิจ Channel ครับ ยอด subscriber ตอนนี้ก็ เกือบ สามพัน subscriber แล้วครับ อันนี้ชี้เป้าซื้อบ้านครับ หลวงกิจ Channel นะครับ บ้านทรงปัญญานะฮะ เรียกว่า หน้าเหลี่ยมรางเข้สันตะเข้ได้นะครับ มีซุ้มบันไดยื่นไปทางด้านซ้ายด้วยนะครับ ปกตินะฮะเจ้าอื่นเนี่ยก็ทำบันไดทางขึ้นนะฮะไม่มีซุ้มบันไดแต่เจ้านี้นะฮะผู้ใหญ่นิตยาทำให้ลูกค้านะครับ ยื่นออกไปประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆนะครับ ที่ยื่นออกไปนะครับ ถ้ารวมหลังคาด้วยโอ้โหก็ ก็เกือบสองเมตรนะครับนะแต่ปลายหลังคานะผมพูดเฉพาะตัวเสาแล้วกันนะครับ ความสูงบ้านหลังนี้ครับ สูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ จริงๆแล้ว อาจจะเกินนิดหน่อยนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับนะลูกค้าต้องการสูงต่ำนี้ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าผู้ใหญ่นี่ใช้เสคู่ นะครับ ใช้เสคู่ นะครับ สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนเสาได้นะครับ เหมาะที่จะวางหัวไร่ปลายนาเนี่ยอย่างหลังนี้นะฮะเจ้าของดูกิจการก็ทุ่งนานะฮะเกือบร้อยไร่นะ นี่มีบ่อน้ำบ่อปลาด้วยนะครับ ก็เอามาวางเพื่อ ที่จะ เฝ้านาเฝ้า เวลา มา ทำ นาแล้วก็วางไว้ตรงนี้นะครับเพราะพื้นที่นี้กว้างขวาง ก็เอาไปทางวางหัวไร่ปลายนาแบบนี้ได้นะครับ หรือว่าเอาประกบบ้านหลังใหญ่ ดัดแปลงนี่ผมว่ารีสอร์ทนี่สุดยอดเลยนะ นี่แสงแดดมาแล้วครับคมนิดหนึ่งนะ นะ วางทำเป็นรีสอร์ทแล้วก็ทำห้องน้ำไปข้างหลังนะฮะก็เป็นรีสอร์ทได้สั่งมาเลยสิบหลังฮะผู้ใหญ่ลดราคาให้ นะครับ นี่ฝั่งด้านซ้ายนะครับ สวยงามนะครับ กระเบื้องนี่ก็คัดสรรครับเอายี่ห้อดังๆครับ เอส ซี จี สาช้างนะครับ นะครับ ก็เกรด A ครับผู้ใหญ่บอกว่าเกรด A รับประกันว่าเกรด A นะฮะสำหรับกระเบื้องลอนใหญ่นี่คือม้านั่งนะครับ ที่ผู้ใหญ่ออกแบบมา หลังโอ้โหปีนี้เห็นหลายหลังนะครับท่านผู้ชมและลูกค้านี่ไม่เกี่ยงเลยนะครับ นี่คือลักษณะการทำของ ผู้ใหญ่นิตยาครับฝาเฟียมครับ หน้าต่างสไลด์ครับ ฐานล่างครับมาดูฐานล่างนิดนึงเพื่อนๆจะได้เห็นนะฮะ ฐานล่างนี่วางถี่มากครับท่านผู้ชม นะวางถี่วางแบบแน่นเลยนะฮะท่านผู้ชมนะประมาณสามสิบเซนนะครับก็แน่นเยอะเลยค่ะ พื้นที่ของบ้านหลังนี้นะครับอยู่หน้ากว้างสามคูณหกนะครับอยู่ที่สิบแปดตารางเมตรนะครับประตูมีประตูหลังด้วยนะฮะประตูไว้สไลด์ออกมาทางห้องน้ำหรือว่าต่อเติมห้องครัว นะครับลูกค้าต้องการไซส์ขนาดนี้นะครับ นะฮะจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าไม่มีห้องน้ำนะบ้านผู้ใหญ่นิตยานะครับแต่มันอยู่ที่ว่า ลูกค้าชอบแบบไหนนะฮะจะเอาห้องน้ำเราก็มีให้ จะไม่เอาห้องน้ำทำเองด้วยคอนกรีตอ่านี่ลูกค้าต้องไปรับผิดชอบเองนะครับอย่างหลังนี้นะครับไม่มีห้องน้ำ ก็ไซส์ขนาดสิบแปดตารางเมตรนะครับโอเคนะฮะนี่ ฝีมือดีอีกแล้วครับส่งถี่ส่งบ่อยผู้ใหญ่นิตยาครับนะฮะ โอเคนะฮะนี่คือฝั่งด้านซ้ายของตัวบ้านทหารหน้านะครับนะฮะ บันไดทางขึ้นก็เป็นบันไดแบบเขาเรียกว่า มีบางขั้นด้วยนะฮะมีกันน้องหมาด้วยนะครับลูกเล่นนี่หาตัวจับยากจริงผู้ใหญ่เนี่ยขนาดหลังเล็กนะฮะ ก็ทำเหมือนทุกอย่างกับหลังใหญ่เลยนะครับเอาใจลูกค้าทุกหลังเลย นะครับไม้นี่โหสีแดงสวยนะครับท่านผู้ชมนะฮะก็ อาจจะมีฝ้าตามพื้นอันที่ต้องบอกนะลูกค้าบอกว่าทำไมส่งบ้านถึงไม่มีฝ้าขาวนะเขาก็ขัดนะใช้กระดาษทรายขัดแล้วก็จะลงยูริเทน ถ้ากิติเดินตอนก็ถ่ายยูริเทนก็เดินไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็โอเค เพื่อนๆก็ดูมาหลายคลิปก็คงเข้าใจนะฮะนี่คือฝ้าเพดานที่ทำแบบออกแบบมาชุดใหม่เลยจากดาวกระจายจากดาวลูกเล่นแบบโอ้โหมานี่แล้วครับ นะฮะคล้ายๆห้องประชุมแล้วตอนนี้นะฮะสี่เหลี่ยมนะเป็นรูป ก็เรียกหลุมฝ้าหลุมสี่เหลี่ยมแล้วก็ออกแบบมาสวยด้วยนะครับมีการเก็บมอบเก็บรายละเอียดสวยงาม รายละเอียดก็พอประมาณนะท่านผู้ชมนะฮะฝีมือผู้ใหญ่นิดเนี่ยไม่เคยตกเลยนะ ฝาเฟียมก็ลูกเล่นนะฮะแล้วเขาสลักก็ใช้ไม้ด้วยท่านผู้ชมดูไม้นะ อ่าใช้สลักไม้นะท่านผู้ชม โอเคนะครับนี่คืออ่าบ้านของลูกค้าที่ผู้ใหญ่มาส่งให้ในอำเภอไทรงามนะครับกำแพงเพชรครับบานประตูครับเป็นบานประตูบานทึบนะฮะ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณสองเมตรนะครับนี่ฮะลักษณะการทำ นะครับตัวจับก็เป็นโลหะเกรด เอ นะครับอ่าสไลด์ไปทางด้านขวามือของกิตินะครับหันหน้าหาตัวบ้านนะฮะ ก็เปิดไปถึงก็โอ้โหฮะท่านผู้ชมกว้างขวางครับขนาดไซส์เล็กนะฮะสี่เมตรนะฮะ สามคูณสี่นะครับสามคูณสี่หมายถึงว่าความความกว้างสามลึกสี่ก็ถือว่าใหญ่นะฮะกว้างห้องใหญ่นะครับกว้างขวางนอนกันได้หลายคนเลยเอาเตียงมาวางนะท่านผู้ชมตู้เย็นมาวางยังได้เลย นี่ห้อยสายไฟไว้แล้วนะครับหน้าต่างก็เป็นบานสไลด์ นะ บานสไลด์นะฮะนี่ฮะสไลด์ออกด้านซ้ายฮะด้านขวาเขาทั้งนี่ท่านผู้ชมดูนะ ลักษณะการทำของผู้ใหญ่นิตยาฝ้าเพดานตีเป็นหลุมสวยงามสี่เหลี่ยมฝ้าหลุมครับท่านผู้ชม ก้าวแบบบางใบนะฮะหน้าต่างบานประตูก็ข้างหลังก็เปิดได้ นะครับโอเคนะครับนี่คือลักษณะการทำบ้านผู้ใหญ่นิตยาครับโอ้โหทุ่งนาท่านผู้ชมนี่คือเป็นของเจ้าของนะเจ็ดสิบกว่าไร่นะ เจ้าของบ้านที่สั่งซื้อนะครับ หากคนไหนสนใจบ้านน็อคดาวน์ที่มีคุณภาพนะครับก็ คุณภาพอย่างเดียวไม่พอราคาต้องโดนด้วยคุยง่ายด้วยนะครับส่งฟรีทั่วไทยผู้ใหญ่นิตยากำแพงเพชรวันนี้ลาก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามให้หลวงกิจ Channel ด้วย ไปก่อนครับสวัสดีครับ